ก็นี่มาดูตั๋วตี้สองนะครับเนาะ อันนี้คือล้างเรียบร้อยละ นี่เป๋นหมูสาวหมดเลยนะครับเนาะ ก๋านเช็คดูความเป๋นสัดนี่ก็ต้องดูแบบ ถ้าหมูสาวนี่ก็ประมาณนี้ฮะ คือจะมีหนิมแรก ถ้าเป๋นไปได้หนิมแรกคือหมายถึงว่า ก๋านหนิมครั้งแรกนี่คือแบบเนี่ยฮะ ประมาณเนี้ย นั่งแล้วก็บ่คือมีก๋านขัดขืนหยัง แม่นี่รู้สึกว่าจะพร้อมมากเลยฮะ อวัยวะก็จะบวม บวมแดง เนี่ยครับ ล้างแล้วก็เอาทิชชู่เช็ด ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป๋นเดือยแกะ ถ้าหมูสาวก็เป๋นเดือยสาวนะฮะ ถ้าหมูนางก็เป๋นเดือยนาง นี่ไอ้เกดผสมเองเลย สอนไอ้เกดผสมเองเลยครับ สอดเข้าไปเลยครับ ไอ้เกด สอดแล้วลูดไป ลูดถุงยางขึ้นไปเลยครับ สอดแล้วลูดมือครับ สอดเข้าไปเลย ไปอีกครับ ไปอีก อีก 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 ยังไม่ถึงนะ แม่ครับ ไปเรื่อยๆ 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 ครับ ถ้ามันตึก ไอ้เกดตึงจะฮู้มือ ถ้าเนี้ยสักสองข้างสามข้างอะ ตึกเลยยัง ตึกแล้วครับ ตึกแล้ว โอเค
ดึงมา ดึงมา
ตึกแล้วฮะ ตึกละ ตึกแล้วครับ แน่นละ มันจะบ่ออกบ่เข้า คือมันจะตึกเลย เฮาจะฮู้มือมันเนาะ คือเฮาใส่มัน ทีนี้ก็เดี๋ยวจะตัดน้ำเจื้อก่อนครับ ไอ้เกดปล่อยตั๋วนั้นก่อน ตั๋วนั้นต้องถอดก่อน ตามปีบไปครับ ไปแบบนี้ ตัด ต้องตัดตี้เป๋นข้อเป๋นบักเลยนะครับ ถ้าตัดล้ำมันจะสอดหูได้ โอเค เสร็จก็ลูดถุงยางนี่ออกนะครับเนาะ เอาไปสวมตัดตี้รูนี่เลยฮะ รูนี่เลย น้ำเจื้อเข้าไปเลย มือก็ประคองนะครับ ปกขึ้นหน่อยๆ เฉียงประมาณ 45 องศานะครับ
อยู่พู้นเหรอ
นะครับ มันจะดูดเข้าน้ำเจื้อนี่เข้าไปแบบโดยอัตโนมัติของมันนะครับ คือบางแม่ก็จะเร็วนะครับ บางแม่ก็จะจ๊า มันแล้วแต่นะครับเนาะ ก๋านเข้าเวขึ้น แต่นี่เฮาต้องจ้วยประคองตวย บางแม่ก็ลงจ๊า บางแม่ก็ลงเว เอามือลูบ เอาเท้าลูบเต้านมมันเลยครับ ลูบตางข้าง เออ ประมาณนี้ครับ มันก็เหมือนกับว่าเหมือนหมูปู้จะขึ้นค่อมมานะครับ เฮาก็ต้องทำให้เหมือนมัน แต่ถ้ามันมีตั๋วจ้วยครับ ก็เหมือนผมว่านะ ข้างไหนกระสอบทราย 15 กิโล ปาดหลัง ถ้ามีเนี่ยคนเดียวนะ มีใครอยู่นะ อันนี้ก็ลงไปนะฮะ แม่นี่จะลงจ๊ากว่าแม่กี้ไปหน่อย แต่ก็โอเคครับเนี่ย เคลียร์เต้ามันเลยเลย ตีเนี่ย เคลียร์ข้าง เคลียร์เต้ามัน ถูไปกำกำ แม่เนี่ยลงจ้าหน่อยนะครับเนาะ ก็แล้วแต่บางแม่ บางแม่ตะกี้นี่เวยขนาดเลย มันจะอยู่ตี้ก๋านตอบสนองของแม่แต่นะครับเนาะ ถ้าก๋านว่าน้ำเจื้อลงจ้าลงเวย ถอดออกกำๆ ก็ได้ ถอดแล้วใส่กำครับ ถ้ามันแฟบนี่ก็ต้องถอดออก ได้อากาศไปแตน ถอดแล้วปกขึ้น โอเค ปกหลอดขึ้น ก็เอาอากาศเข้าไปแตนแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ครับ เสียบเข้าไปหูใหม่ มันจะได้ป่องเหมือนเดิม เมื่อกี้มันแฟบไปละ เหลือน้อยเดียวนะครับเนาะ โอเค หมดแล้วฮะ หมดเลย หมดแล้ว ถอดหลอดออกนะฮะ ทิ้งไว้สักพักนะครับ เวลามันหมดเอาหลอดออกแล้วก็ประมาณสัก
ถูกกระเป๋าผมอะ
10 นาทีประมาณนี้ฮะ ก่อนตี้เฮาจะถอดเดือยออก เดือยนี่ใจ๊แล้วทิ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาใจ๊ใหม่ เพราะหลอดละอันอยู่ละ <coughs> มีไหนแม่เก็ต